เหมือนมีคนคุยกันอยู่ข้างหน้านะเพื่อนมา <laughs> Hej. Det er onsdag. Hvad laver du?
Jeg skal have noget rent vand, og så skal jeg have noget sæbevand. Jeg skal tørre nogle borde af
Hvorhen?
op i festsal. Det har jeg sagt til Asmara, hun skulle være med i går i dag, men hun er jo syg. Ja, og de er meget beskidt fra festen af.
Nå! Hvorfor er det beskidt? De har fest, eller hvad?
Ja, det er fest i fredags. Men,
Nå, vi har.
ja, jamen, de stabler jo bordene sammen. De har jo stablet alle borde sammen, og de har også tørret af,
Ah! Men det, ja,
men stadigvæk,
lige præcis.
nogen bruger meget, og andre ingenting.
Ja,
Så.
lige præcis, lige præcis. Okay.
Jeg synes ikke, det bliver varmt.
Nå.
Det er varmt. Hvorfor bliver det ikke varmt?
Ja, det ved jeg ikke.
Nå, så måske langt. Hvad for noget sæbe skal jeg bruge?
Den her sæbe på bordet. Den her.
Den der til bordet.
Ja. Ja.
Og så bare.
Bare to.
Så skal jeg bare trykke her, eller?
Ja, bare to.
Hvorfor?
Ja, fordi jeg tænker på, for den her, de to spand, men den her, hvis den her, de bruger så lang.
Nå, okay. Nå,
Ja.
okay. Fint.
Ikke varm.
Ej, det er lige meget. Jeg bruger bare koldt til. Det er bare til at tørre efter med.
Bare to. Har nogen tog nogen ting, det ved jeg ikke. Nok.
Nu skal du bare snakke videre med din veninde.
Ja.
Er det nok? Ja, det er nok.
Har du kløe?
Er dem her? Ja, hvor gjorde jeg dem? Tog du dem? Jeg har lige. Nej, jeg tog her. Nå, bruger jeg bord?
Den her, nej, den her, begge to.
Nå, alt de røde til bord.
Ja. Normalt, vi skal bruge den her farve
Til bord.
til bord, men den her til toilet.
Nå. Ja, okay. Jamen, jeg bruger ikke toilet. Det er lige meget. Jeg kan godt tørre af. Det er lige meget.
Nej, nej, nej. Ja.
Fint.
ภารโรง ภารโรงเดินมาทุกคน ภารโรงภารโรง นะคะเนาะ <laughs> เป็นอะไรที่สนุกสนานกันไปนะคะภารโรงเขาสั่งงานให้เพื่อนร่วมงานอีกคนนึง เช็ดโต๊ะให้สะอาดนะคะ เขาสั่งให้ทำงานเช็ดโต๊ะให้สะอาด แต่ไอ้เพื่อนคนที่รับงาน วันนี้เขาป่วยจ้านะคะ พอวันนี้เขาป่วย พวกเราคนไปทำงานเสริม เราไม่รู้ว่าเขารับคำสั่งจากภารโรงก็คือให้เช็ดโต๊ะนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปทำตรงนั้นนะคะ พอเราไม่ได้ไปทำตรงนั้นภารโรงเข้าที่ทำงานแล้วภารโรงก็ไปทำเองจ้านะคะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้รับคำสั่งแล้วเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาสั่งงานกันอะไรแบบไหนนะคะ เราเป็นแค่หน่วยเสริม ถ้าเวลาเพื่อนหยุดอะไรอย่างเงี้ย พวกเราก็จะไปรับผิดชอบในพื้นที่เพื่อนก็คือไปเก็บขยงขยะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นงานพิเศษอย่างเงี้ยถ้าคุณสั่งงานเขาไปแล้ว ถ้าเขาไม่มาทำงาน คนที่สั่งงานก็ไปรับผิดชอบ เมื่อกี้ภารโรงนะคะ หัวหน้าภารโรงเลยนะ ต้องไปรับผิดชอบ มาเอาน้ำยามาเอา ผ้าไปเช็ดโต๊ะเองนะคะ แต่ทำไมเขาใช้ผ้าเนาะแต่ก็ช่างเขาเถอะแท้จริงเราต้องใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้เช็ด มันจะโอเคกว่า มันจะเร็วกว่านะคะ ใช้ผ้าใช้มือนี่บางทีมันเมื่อยก้มๆเงยๆนะคะ โต๊ะ ถ้าเป็นโต๊ะเฟอร์เตอร์เซนนี้เยอะอยู่นะคะ หลายหลายตัวหลายสิบตัวนะคะ ถ้าเขาเอาไปวางข้างใน เถียงอะไรกันไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียง เขาถามโมนาเขาแล้วเขาบอกโมนาว่าเขาสั่งงานเพื่อนโมนาเพื่อนร่วมงานของโมนา แต่ครั้เนี้ยคนที่เขาสั่งงานอ่ะ คือเขาป่วยเขาไม่มาทำงานวันนี้ ส่วนโมนามาทำงานวันนี้กับเพื่อนโมนาก็ต้องไปเก็บขยะ แต่โมนาไม่ได้รับคำสั่งจากเขาให้ไปเช็ดโต๊ะภารโรงหลังจากที่เขาทำงานแล้ว พอคนนั้นป่วยไม่มาเขาคนสั่งงานเขาก็ต้องไปเช็ดโต๊ะเองนะคะ เพราะว่าป้าโมนาไม่ได้รับคำสั่งให้ไปเช็ดโต๊ะนะคะป้าโมนาแค่ไปเก็บขยะนะคะ สั่งใครคนนั้นไม่มา คนที่สั่งก็ต้องไปทำงานจ้า <laughs> ก็ต้องไปเช็ดโต๊ะแทนนะคะเนาะอันนี้ก็คือกติกาของเรานะคะ อย่างเพื่อน